สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UTIT Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม 12 หางเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้เนี่ยพี่จะมาทำการประกาศรางวัลคนที่ได้สัตว์เลี้ยงนะครับทั้ง 10 ตัว คนละ 1 ตัวไม่ใช่แบบคนเดียวได้ไป 10 ตัวโอเควันนี้เราจะมาประกาศผลรางวัลกันรายชื่อทั้งหมดที่ลงมามีทั้งหมด 57 คนนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าหลายๆคนทำผิดกติกาโดยการที่ไม่ใส่ชื่อบ้างนะครับแล้วก็แบบไม่แชร์ด้วย แล้วก็หลักๆก็จะเป็นไม่ใส่ชื่อนะครับพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาชื่อตัวคนคนนั้นมาใส่ยังไงก็เลยต้องตัดออกไปนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับก็สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ได้นะก็จะเป็นการแรนดอมนะครับก็ไม่สามารถเลือกได้นะเอาไปแลกกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใครที่ได้รางวัลนะครับก็ทักเฟซมาหาพี่ด้วยนะครับลิงก์เฟซพี่อยู่ข้างใต้YouTube นะครับหรือว่าทัก IG มาก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คนแรกกันเลยแล้วกัน <coughs> คนแรกคือใคร เอ้ย คนนี้คือ ใครครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับคนที่มีชื่อนี้นะครับก็ทักมาหาพี่ด้วยนะครับก็ทักมารับสัตว์เลี้ยงได้ครับนี่ก็คือสำหรับคนแรกที่ได้นะพี่ขอจดไว้ก่อนว่าใครได้บ้างแป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคนต่อไปกันเลย โอเคนะครับนี่ก็คือคนที่2ที่ได้นะครับก็อย่าลืมทักพี่มาด้วยนะครับทางเฟซหรือว่า IG ได้หมดเลยนะกีฬาเนี่ย เรามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด10ตัว ถ้าคนที่ได้ไปแล้วพี่ขอตัดสิทธิ์ทิ้งนะครับ คนที่4เลยไม่ได้ที่3เราจะไปแบบเร็วๆนะครับวันนี้ <coughs> ไม่ซ้ำเลยนะตั้งแต่หมุนมาแต่มันก็น่าจะไม่ซ้ำแหละมัน <laughs> เยอะเกินนะครับคนมันเยอะเกิน โอเค คนต่อไปเดี๋ยวผมให้น้องผมหมุนนะครับก็ได้ไม่ได้ก็ โทษน้องผมแล้วกัน กดคลิกค้างตรงนี้เลยกดคลิกนั่นแหละ เอาคนที่9คนที่10มาหมุนไปเลย เหลือ2คนสุดท้ายละนี่คนที่9ละต่อไปคนสุดท้าย เฮ้ยไม่ซ้ำสักคนเลยไปเว้นคนสุดท้าย ขอให้คนสุดท้ายได้โชคดีนะครับใครที่อยากได้ไปเลย คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย ใคร โอเคนะครับครบแล้วนะครับ10คน ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ากิจกรรมการแจกของพี่จะทำทุกๆเดือนนะครับ1เดือนนะครับต่อ1ครั้งนะครับก็ของแจกแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดือนหน้าเนี่ยอาจจะแจกเป็นพวกลาฟไว้เปิดของหรือว่าอาจจะแจกพวกชุดแฟร์ก็แล้วแต่ตามกิจกรรมก็ฝากไปกดติดตามในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่แล้วก็ IG ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจ้งรายละเอียดต่างๆไว้ในนั้นนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ได้ในวันนี้ก็อย่าลืมติดต่อทักเฟซ IG อะไรก็ได้นะครับทักพี่มาด้วยนะครับเพื่อที่จะมารับสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าภายใน2วันนี้ยังไม่ทักมาพี่ขอสละสิทธิ์นะครับแล้วก็ไปให้คนอื่นแทนนะครับถ้าภายใน2วันเขาไม่ทักมานะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ